พี่น้องครับวันนี้ผมอยากจะมาบอกข่าวดีให้กับพี่น้องชาวเชียงใหม่ทุกๆคนนะครับ กับผู้ชายคู่หนึ่งผู้ชายคนนี้เปลี่ยนผมไปอย่างสิ้นเชิงในอดีตผมเป็นคนที่ชอบนอกใจภรรยาวัยรุ่นขับรถเสียงดังแม่งผมแช่งให้ตายหมดผมเป็นคนที่ชั่วเป็นคนที่เลวมากพี่น้องเคยได้ยินคำว่าสันดานคนเปลี่ยนไม่ได้ไหมครับ นั่นคือความจริงสันดานเป็นเนื้อแท้ของสิ่งมีชีวิตไม่มีใครเปลี่ยนเราได้พ่อแม่แช่งด่ายังไงผมก็ไม่มีวันเปลี่ยนแต่วันหนึ่งผมได้พบกับความรักแท้คือความรักของพระเยซูคริสต์ที่ตายบนไม้กางเขนเมื่อ สองพัน ปีที่แล้วพระองค์เปลี่ยนสันดานเก่าๆของผมกลายเป็นคนใหม่นะครับพี่น้องครับเสื้อผ้าเปลี่ยนคนไม่ได้การศึกษาเปลี่ยนคนไม่ได้ยิ่งการศึกษาสูงยิ่งโอ้อวดยิ่งจองหองยิ่ง คดคิดหาวิธีที่จะก่อกวยเราเห็นทุกวันนี้ว่าบ้านเมืองของเรามีการคอร์รัปชันกันเยอะมากคนทำบาปไม่เกรงกลัวกฎหมายนะครับลูกไม่ให้เกียรติบิดามารดานะครับพ่อฆ่าพ่อฆ่าแม่เอาพ่อแม่ไปทิ้งนะครับอันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นจริงในโลกของเราทุกวันนี้นะครับและคนมากมายกำลังอยู่ในความสิ้นหวังเราแทบไม่มีความหวังใดๆเลยนะครับเราถูกสอนมาว่าตนเป็นที่พึ่งแห่งตนพี่น้องครับผมอยากจะบอกพี่น้องว่าคำนี้มันใช้ไม่ได้ในทุกเหตุการณ์ทุกสถานการณ์ในชีวิตของเราบางทีเราพึ่งพาตัวเองไม่ได้แล้วก็พึ่งพาพ่อแม่พึ่งพาพ่อแม่ไม่ได้ก็ไปพึ่งพาญาติพี่น้องพึ่งพาญาติพี่น้องไม่ได้ไปพึ่งพาเพื่อนเพื่อนก็พึ่งไม่ได้สุดท้ายหลายคนพึ่งตึกพึ่งเชือกพึ่งพึ่งสะพานพี่น้องผมอยากบอกว่านั่นไม่ใช่ทางออกพระเยซูคริสต์ที่ตายบนไม้กางเขนเมื่อ สองพัน ปีที่แล้วพระองค์ได้เปลี่ยนชีวิตของผมและพระองค์ประทานชีวิตใหม่ให้กับผมและพระเยซูตอนที่อยู่ในโลกนี้พระองค์รักษาคนตาบอดให้มองเห็นคนหูหนวกให้ได้ยินนะครับคนง่อยให้เดินได้ผมเดินทางไปทั่วประเทศพระเจ้าใช้ผมเวลาอธิษฐานนะครับพระเยซูบอกว่าพระองค์จะประทานให้กับเรานะครับทุกอย่างที่เราขอหลายคนเป็นมะเร็งและสุดท้ายพระเจ้ารักษาเพื่อนผมติดหนี้หนึ่งร้อยสี่สิบล้านเขาสิ้นหวังมากนะครับแต่ผมบอกเขาว่าลองอธิษฐานดูพระเยซูช่วยได้ล้านให้กับเพื่อนของผมถ้าพระเยซูไม่มีจริงพระองค์ช่วยเราไม่ได้คำอธิษฐานของเราก็จะเป็นคำอธิษฐานลมลมแรงแรงพี่น้องครับผมได้เห็นว่าพระเยซูเป็นผมถึงมาหนุนใจพี่น้องทุกๆคนนะครับและขอพระเจ้าอวยพระพรพี่น้องทุกๆคนร้านทองพ่อค้าแม่ค้าทุกๆคนขอให้ขายดีขายดีให้มีลูกค้าเข้ามาเยอะๆนะครับขอพระเจ้าอวยพรสุขภาพร่างกายสติปัญญาที่ดีให้กับพี่น้องทุกๆคนนะครับขอบคุณมากๆครับ